พาแม่ไปกินแล้วด้วย
พาแม่กับพ่อไปกินแล้ว
แต่ถ้าเป็นโอปอนะ ไปเองตลอดไปบ่อย แล้วก็ญี่ปุ่นก็ไปบ่อย
ไปบ่อย
มีอะไรในญี่ปุ่นถึงชอบนักหนา
ปอชอบอาหารจริงๆปอความสุขของปอคือการกินจริงๆ
จริงเหรอ
อะไรบ้างที่ไปกิน
พอไปถึงเรารู้สึกว่าเราต้องกินปลาดิบดีๆอ่ะเพราะว่ามันคือ original ความสุขของการไปญี่ปุ่นคือการแบบ เช้ากินอะไรกลางวันกินอะไรเย็นกินอะไร
บอกว่าวันนี้เนี่ยนะคะ พี่ดูกับพี่โนริเขามีข่าวดีด้วย
จริงๆ
ข่าวดี
จริงๆทั้งสองคนต้องมานะคุณผู้ชมค่ะโอปอบอกว่ามาไม่ได้เนื่องจากว่า
คือพี่ดูเนี่ยคือเจ้าของร้านโอมุของเรา แล้วก็พี่โนริเป็นภรรยาเขาน่ารักมากเนี่ยค่ะวันนี้เขาคลอดว่ะ
เอามาไม่ได้จนปัญญาจริงๆคืออั้นไว้สัก2-3 วันหน่อยก็ไม่ได้
เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมก็คุยกันแล้วว่าจะมาอ๋อคลอดโอเค
อย่างนี้เดี๋ยวเราตามกลับพี่
ที่ห้องคลอด
ไม่ใช่ตามไปที่ห้องคลอด
รายการเราก็
กลับไปที่ร้านดูว่าเป็นยังไง
กินแล้วนะ
ร้านข้าวห่อไข่โอหมูของพี่ดูตั้งอยู่ที่ปาร์คเลนเอกมัยค่ะ ใครเข้ามาที่ร้านเนี่ยก็จะต้องประทับใจกับการบริการของพนักงานที่นี่พูดจาไพเราะมารยาทดีทุกคนโค้งคำนับตลอดตลอด ทั้งแขกเข้าแล้วก็แขกออกอีละใช่มาแซ นี่แหละค่ะ วิธีการต้อนรับแขกแบบญี่ปุ่นแท้ๆ
เรา train แบบญี่ปุ่นเลยไหมพี่
ใช่ครับ คือเราต้องเหมือนที่บอกเราต้องการให้บรรยากาศมันคล้ายๆกับร้านอาหารที่ญี่ปุ่น สมมติเหมือนเวลาคุณโอปอไปที่ญี่ปุ่น เวลาเราไปทานอาหารที่ญี่ปุ่นเนี่ย คือพนักงานจะต้อนรับดีมากใช่ไหมต้องพูดแบบ
เหมือนเรามีค่ามากเลย
ใช่ เวลาจะเดินออกจากร้านต้องขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกอะไรเงี้ยครับ
นอกจากไข่ลาวาที่เป็นทีเด็ดของร้านแล้ว ที่นี่ยังมีเมนูข้าวห่อไข่อีกกว่า 30 อย่าง และเมนูสุดฮิตก็ต้องยกให้ ข้าวห่อไข่ราดครีมซอสอบชีส สาวโอปอเห็นแล้วเหมือนจะง่ายนะคะ ขอทำเองอีกแล้ว
อะไรค่ะ
1 2คนค่ะ เฮ้ยพอคนสิ พอแล้วเปล่าพอแล้วเปล่า
พอแล้ว
พอแล้วเปล่าพอแล้วเปล่า
พอแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ข้าว
ฝากถือนะคะ ใส่นิดเดียวก็พอ เดี๋ยวอ้วนแล้วยังไงต่อตรงนี้
เอียงกระทะเลยค่ะ
อ๋อเอียงอย่างนี้แล้วยังไงต่อคะ
แล้วก็พับไข่ลงไปค่ะ
Oh my god
แล้วค่อยๆกระดกขึ้นมา ใช้ข้อมือกระดก
กระดกไปไหนคะ
กระดกค่อยๆกระดกขึ้นมา
กระดกมาทางเราเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ง่ายเลยอ่ะ
งานนี้มีแต่ทิ้งค่ะ เอาเป็นว่าไปดูมืออาชีพเขาทำกันดีกว่านะคะ เขาบอกว่าต้องใช้ความเร็วและชำนาญค่ะ
เอากันเอียงอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงนี้ละยากพี่อุ้ม
ค่อยกระดกขึ้นมา
อ๋อโอเคค่อยๆ โอ้โห
หลังจากได้ห่อไข่สีเหลืองนวลแบบดีแล้วก็มาทำครีมซอสกันค่ะ
ใส่เนยจืดลงไป
ใช่ครับพอเริ่มละลายเราก็ใส่หอมใหญ่
หอมใหญ่ค่ะใส่หมดเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
ใบกะวานนี้มีความหอมจริงหรือว่า
หอมจริงครับพอหอมเริ่มใส่เราก็ใส่ไวน์ขาวนิดนึงนะครับ
ไวน์ขาวเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมนะคะพอเริ่มระเหยแล้วก็ใส่ครีมลงไปปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็ตามด้วยนมสดค่ะจากนั้นก็ใส่เบคอนแล้วก็เห็ดลงไปผัดให้สุกค่ะแค่นี้ก็จะได้ครีมซอสสูตรเข้มข้นเทราดลงไปบนข้าวห่อไข่ใส่ชีสให้ทั่วแหละแล้วก็เอาไปอบค่ะ
เห็นความยืดของมันไหมคะ อร่อยมาก เลยค่ะ
นอกจากเมนูข้าวห่อไข่แสนอร่อยที่มีให้เลือกมากมายแล้วนะคะพี่ดูเขาก็ภูมิใจนำเสนอขนมหวานสไตล์ญี่ปุ่นแท้ๆที่รสชาติเนี่ยถูกอกถูกใจสาวโอปอมากๆเลยดูสิไม่ยอมวางช้อนเลย
อันนี้เรารับมาหรือเราทำเองแอบ
อันนี้ทำเองครับ
พี่ดูทำหรอ
จริงๆแล้วอันนี้เป็นภรรยาผมครับ
แซวทำไมเวลาคนมีแฟนเราชอบแซวนะโอ้ยมีแฟนเหรอ ภรรยา
ครับ
ภรรยาเป็นใครอ่ะ
เป็นคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อเหรอคะ
ครับใช่ครับผู้หญิงชื่อโนริครับ
คุณโนริค่ะสวัสดีค่ะคุณโนริพูดไทยได้
นิดน้อยค่ะ
เรียนอยู่
สวยมากเลยค่ะ
อยากให้กล้องทำการ insert คุณโนริคุณโนริว่าอะไรนะคะ
สวยมากเลยค่ะ
และนี่คือคุณโนริค่ะ ความงามของปอมมันไม่ใช่แค่ในประเทศจะเอาอยู่นะคุณผู้ชม
สาวโนริคนนี้แหละค่ะสีภรรยาของพี่ดูตอนนี้ทั้งคู่ก็กำลังจะมีเจ้าตัวน้อยให้ได้มาชื่นใจกันแล้วล่ะค่ะ
ขออนุญาตถามกี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ประมาณ9 เดือน
8 เดือน8 เดือนครับพอดีคนญี่ปุ่นเขาจะนับตอนที่น้อง
เริ่มตั้งแต่
ใช่
เริ่มเลยอันนี้คือลูกคนแรกเลยค่ะ
ใช่
เฮ้ยตื่นเต้นตั้งชื่อยังคะ
ตั้งแล้วครับ
น้องผู้หญิงผู้ชายเรารู้เลย
น้องเป็นผู้หญิงครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อมาริเอะครับ
มาริเอะ
ครับ
แปลว่าอะไรคะ
คือจริงๆแล้วมันไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับแต่ว่าเนื่องจากมาริเอะมันแบบเหมือนมันเป็นคล้ายๆภาษาญี่ปุ่นด้วยมาริเอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็มารีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นภาษาไทยก็เป็นน้องมาริอะไรอย่างเงี้ยครับ
so cute
แต่ก่อนที่ทั้งคู่เนี่ยจะมาลงเอยตัดสินใจแต่งงานแล้วก็ย้ายมาอยู่กินกันที่เมืองไทยนะคะทั้งคู่เนี่ยเขาไปพบรักไกลถึงญี่ปุ่นนู่น
เกิดการปิ๊งกันขึ้นมามันต้องมีอะไรดึงดูดอะไรของเขาที่ดึงดูดเราให้เราอยากจะรู้จัก
เขาก็ แบบดูเป็นคนแบบน่าจะเข้ากับเราได้นะตาใจดูใจดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนเจอเขาครั้งแรกเรารู้สึกปิ๊งเลยไหมคะชอบเขาเลยไหมคะ
ค่ะเขาคิวมาก
เขาคิ้วมากเขาน่ารักมาก อิ่มจนไม่ต้องกินข้าวป่ะ
การย้ายมาอยู่ที่เมืองไทยนี้ทำให้โนริต้องปรับตัวมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องอะไรไปฟังค่ะ
มันมีปัญหาไหมคือคนไทยเราต้องยอมรับว่าเชื้อชาติเราเป็นโลกชิลจริงๆนะชิลจริง
ก็มีปัญหาครับช่วงแรกๆก็แบบมันจากวัฒนธรรมมันค่อนข้างต่างกัน แล้วบางทีแบบเช่นแบบเราเป็นคนอะไรแบบอะไรง่ายๆอันนี้ไม่เป็นไรนะ
หยวนๆเนาะคนไทย
หยวนๆแต่คนญี่ปุ่นไม่เป็นไรมันไม่ได้หมายความว่าปล่อยไปคือเหมือนว่ามึงแล้วเฮ้ยเรารู้สึกผิดนะเราต้องแบบพยายามปรับปรุงแก้ไขอะไรให้มันเป็นสิ่งที่ดีใช่
อายเขาจังเลยถ้าคนญี่ปุ่นบอกว่าไม่เป็นไรแปลว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะแก้ไขให้แต่คนไทยแปลว่าไม่เป็นไรใช่ไหมเถอะ
ถึงแม้ว่าจะแตกต่างกันแค่ไหนนะคะ แต่สุดท้ายทั้งคู่ก็สามารถปรับเข้าหากันได้ ด้วยการใช้ความรักเป็นตัวเชื่อมค่ะ
คิดว่าอะไรที่ทำให้เราคบหากันได้ เรายังอยู่ด้วยกันได้
ผมมองว่า สิ่งสำคัญที่สุดมันเป็นเรื่องของความรักมากกว่า คือความรักไม่ว่าจะเป็นของคนไทยหรือเป็นความรักของคนญี่ปุ่นแล้วเนี่ยผมมองว่าความรักมันเหมือนกัน คือถ้าเกิดสมมติ เรารักใครสักคนหนึ่งเขารักเราเนี่ย ผมว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยถ้าต่างคนต่างเข้าใจกันมันก็ยอมกันได้
เราตัดสินใจทิ้งจากประเทศบ้านเกิดเมืองนอนเราเนาะมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ รักเขามากขนาดไหนคะ
もし今のまま変わらないなら100%
เขาบอกว่า
ขอโทษค่ะ
เขาบอกว่าถ้าผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรไปจากนี้เขาจะรักผม100%ครับ
ไม่เปลี่ยนหรอกรักขนาดนี้
ฉันคิดว่ารักมันคือความผูกพัน คิดว่ารักแท้ต้องเดินผ่าน
และเพราะความใจดีที่สละเวลามาสอนมือใหม่หัดขาย ตลาดสดสนามเป้าขอมอบซอสปรุงรสขนาด 600 ซีซีขวดเพชรตราเด็กสมบูรณ์ให้1ลังค่ะ
ความรักยิ่งมีค่าที่
อิจฉาจังเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
ตาร้อนอิจฉาไหม
อุ้ยตอนไปอยู่ตรงนั้นมันไม่ใช่ความรู้สึกช้ำมันคือความรู้สึกว่าเขารักกันจนเรามาทำไมตรงนี้
ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าคุณจะเป็นคนชาติไหนก็ตาม ถ้าคุณมาเจอกันแล้วเนี่ย มันสามารถที่จะคุยเรื่องเดียวกันรักกันอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขได้ แค่ปรับตัวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ขอบคุณน้องโอปอมากค่ะ ขอฝากละครเวทีไว้
ซิงซิกเกอร์นะคะ
ไว้ให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วย ขอบคุณน้องโอปอพาไปรู้จักคู่รักที่น่ารักที่อบอุ่นอีกหนึ่งคู่หนึ่ง ก่อนไปนะคะ ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วเจ๊ขอมอบกระเช้าสก๊อตรังนกแท้รอยัลพรีเมียมให้กับน้องโอปอไปให้คุณแม่ด้วยนะคุณแม่จะได้ประทับใจ
ประทับใจขอบคุณมาก
เจ๊เชื่อว่าช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้การมอบกระเช้าของขวัญนอกจากจะทำให้ผู้ให้ดูดี และผู้รับก็ประทับใจแน่นอนแล้ว ถ้าท่านผู้ชมทางบ้านอยากจะสร้างความประทับใจกับคนที่คุณรักบ้างนะคะ
จ้ะ
ก็โทรมาได้ที่เบอร์นี้ค่ะ
จ้ะ
เรามีให้ 4 กระเช้าด่วนๆเลยนะคะ
น่ารักที่สุดนะคะ ช่วงหน้าเราจะพาไปพบกับแฟนรายการตัวยงของตลาดสด ต้องบอกว่าเป็นคนดีสีตลาดประจำเดือนนี้ด้วยนะคะเขาทำดีขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ